สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูโรบัสต้าใจแอนนะคะ ที่เป็นแพทที่มุมเกษตรชำเอาไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูแลน้องเลย ก็คือไม่ได้ใส่ใจไม่ได้อะไรเลยนะคะ แล้วก็เอ่อเขาค่อนข้างที่จะมีแผลเยอะนะคะ ไม่สวยแต่ว่าไม่ไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไรนะ เหมือนจะเป็นแค่แผลนะคะ อ่ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ มุมเกษตรจะทำการรื้อเขาดูนะคะ ว่าระบบรากเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เราไปดูไปพร้อมๆกันเลยว่าระบบรากของเขาเป็นยังไงนะคะ โรบัสต้าใจแอนเป็นโอพันเทียตัวหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะกินผลกินใบได้นะคะ แล้วก็เอ่อ กำลังเป็นที่นิยมกันในขณะนี้นะคะสำหรับโอพันเทีย โรบัสต้าใจแอน เดี๋ยวเรามารื้อดูกันว่าระบบรากของเขาเป็นยังไงนะคะ สมบูรณ์ดีไหม ถ้าเราดูแลดีๆเนี่ยเขาจะโตไวนะคะ ที่จริงถ้ามุมเกษตรดูแลเขาดีๆป่านนี้เขาก็คงจะแตกแพทมาเยอะแล้วแหละนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ได้ดูแลเขาเลยนะคะ ก็ เขาก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะสำหรับอ่า ต้นนี้นะคะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่เขามีขนาดใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับประดับสวนนะคะ ใครที่ทำเอ่อ จัดสวนแคคตัสแบบ outdoor นะคะ สามารถที่จะ outdoor หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะภายนอก อาคารอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้เขาในการ ปลูกประดับได้นะคะ แพทเขามีขนาดที่ใหญ่จริงๆ ถ้าเราดูแลเนี่ยเขาใหญ่กว่านี้อีกนะคะ แล้วก็ ผลของเขาสามารถที่จะกินได้นะคะ ใบของเขาแพทของเขาเนี่ยสามารถที่จะกินได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ เขาก็อาจจะยุ่งเหยิงนิดนึงเนาะระบบรากของเขานะคะ เขาเป็น ไม้ชำหน่อนะคะ ก็จะไม่มีรากแก้วนะคะ จะมีแต่รากฝอยนะคะ จะทำการตัดแต่งรากให้เขาแล้วก็ จะพักเขาไว้นะคะ นี่ก็เป็นระบบรากของเขานะคะ อ่า เดี๋ยวจะเอาเขาไปล้าง โอเค นี่นะคะอ่า ถ้าเกิดว่าเราได้แพทตัดสดมาแล้วเราชำเนี่ยรากของเขาก็จะมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นมุมเกษตรจะเอาเขาไปแช่ยากันราสักนิดหนึ่งนะคะ ยังไงเราก็รื้อเขาออกมาแล้วเนาะ แล้วก็เป็นยากันราที่มุมเกษตร ใช้กับ เฟอร์โลเมื่อกี้นะคะ ลดเขาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็พักเอาไว้นะคะ แคคตัสทุกตัวนะคะ หลังจากที่เราทำการตัดแต่งรากเนี่ย เราควรที่จะพักเขาเอาไว้นะคะ แล้วก็รอให้รากเขาแห้งก่อน แล้วเราค่อยเอาเขาไปปลูกนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราเอาไปปลูกทั้งแบบนี้อาจจะทำให้รากต้นของเขาเน่าได้นะคะ นี่ก็เป็นแอสโตนะคะ ที่เขามีปัญหาในเรื่องของราสนิมนะคะ มุมเกษตรก็เลยเอามาแช่ไปพร้อมๆกันนะคะ ดูแลไปพร้อมๆกันนะคะเนาะ เดี๋ยวยังไงวันไหนที่มุมเกษตรปลูกจะมา พาเพื่อนๆมาปลูกนะคะ แล้วก็อัปเดตความสวยงามของโรบัสต้าต้นนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ที่จริงมีเยอะแต่ว่ามุมเกษตรเนี่ย คือเวลาที่เขาแตกแพทมาเราก็ขายขายขายอะไรเงี้ย ก็จะมีบางแพทที่เขาแตกออกมาแล้วเราแบบรู้สึกว่าเอออยากจะเก็บไว้ประดับสวนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเก็บไว้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้มุมเกษตรหรือแปลงหรือแปลงโอพันเทียนะคะ ก็เพื่อนๆหลายๆคนก็ทักถามกันเข้ามานะคะ ว่าจะมีแบ่งปันไหมนะคะ ช่วงนี้ก็คือโอพันเทียของมุมเกษตรเนี่ยจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ารื้อมา ได้เดือนสองเดือนแล้วมั้งไม่มีเวลาลงปลูกนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเหี่ยวนะคะ แล้วก็โค้งงอเนาะมุมเกษตรก็อาจจะไม่ไม่ได้แบ่งปันนะคะสำหรับช่วงนี้เนาะแล้วก็อีกสักพักหนึ่งถ้ามุมเกษตรปลูกเขาอะไรแล้วเขาสวยงามก็จะเอามาแบ่งปันอีกทีหนึ่งนะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูโอพันเทียโรบัสต้าใจแอนแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง ถ้าปลูกมุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการปลูกอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ